นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทาง YouTube ของ 96.5 FM ของอสมทนะครับคลื่นแห่งความคิดแต่ว่ารายการนี้ จะขึ้นเฉพาะ YouTube เท่านั้นไม่ได้ออกอากาศสด ทางหน้าปัดวิทยุนะครับถ้าทางหน้าปัดวิทยุผมก็จะมีรายการที่หน้าปัดเนี้ยนะครับ 96.5 ของอสมท ชื่อรายการโลกยามเช้าจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา ตี 5 ถึง 6 โมงเช้าท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังกันมาเป็นเวลาตั้งแต่ปี 2527 มั้งครับ ที่กองพลที่ 1 แล้วก็ย้ายมาอสมทสลับไปสลับมา หายไปนานแล้วก็กลับมาอีกตอนนี้ก็ทำกันมาได้ปีที่ 3 แล้วนะครับ รวมทั้งรายการก่อนหน้านี้ด้วยตอนที่จัด 3 ทุ่มเอาเป็นว่า รายการที่ท่านดูและฟังอยู่เนี้ยเป็นงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายจาก 96.5 ว่าให้ทำขึ้น YouTube ตามใจชอบในบริบทของผมเองเลยตั้งชื่อรายการว่า In Context ที่จริงชื่อภาษาไทยนะครับในบริบท แล้วก็ผมก็หาเรื่องเล่าให้ฟังในภาพกว้างของ เรื่องที่มันแคบหรือภาพ เรื่องที่มันกว้างก็ทำให้มันแคบลงแล้วแต่ว่าจะเลือกบริบทคุยอะไรนะครับแต่ว่าผมใช้เวลายาวหน่อยที่จะคุย วันนี้จะเป็นตอนที่ 4 ของ ราชพงศาวดารกรุงแห่งกรุงกัมพูชานะครับ เป็นตอนที่ 4 คือจะ ไม่อ่านทั้งหมดละนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังก็จะ มีความรู้สึกว่าอาจจะมากไป <laughs> ประมาณทำนองนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับไทยให้มากหน่อย คือถ้าอ่านทั้งเล่มก็ไปหาซื้อเอานะครับ ซึ่งผมก็อ่านแล้วละเพียงแต่ว่าเอาเฉพาะที่พอคุยกันได้ แต่ให้เข้าใจว่าที่อ่านมาแล้ว3 ตอนวันนี้ตอนที่ 4เนี่ย เป็นพงศาวดารที่คนเขมรเขียนเอง ตาม พระบัญชาหรือรับสั่งของพระเจ้าอยู่หัวของเขา แล้วก็เขียนตามที่เป็นภาษาเขมรหรือภาษาเขมร แล้วทางฝ่ายไทยก็ได้มาแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นภาคภาษาไทยว่าราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา วันนี้ตอนที่4นะ หลังจากที่ พญานาคช่วยสร้างเมืองกัมพูชาให้กับสัตตะกวด สัตตะกวดก็ได้ครองเมืองกัมพูชาเนี่ยครับนครวัดนครธมนี่มาถึงตอนที่ตั้งปฐมกษัตริย์ที่เกาะโคกหมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุพระพุทธศักราช600 ปีมะโรง พระเจ้าเทววงศ์อัศจรรย์เสด็จสู่สวรรคต ไม่ปรากฏว่าพระชนมายุได้เท่าไหร่ จึงบรรดาเสนา สเวกามาตราชปโรหิตน้อยใหญ่พากันยกราชสมบัติถวายแด่พระเกตมาลาราโชรส ให้ขึ้นครองพิภพสนองพระชนกนาถ ขณะนั้นโดยอำนาจบุญกุศลแต่หนหลังซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างมาแต่ปางบุรพชาติ สมเด็จพระอมรินทราธิราชจึงพาเทวบุตรเทวดาเหาะลงมายังกรุงกัมพูชาธิบดี แล้วมีเทวบัญชาให้เทพยดาตีพระขันรจนาเป็นลวดลายล้วนแล้วไปด้วยสุวรรณอันวิจิตรทั้งด้ามและฝัก ส่วนตัวพระขันนั้นสมเด็จพระอินทราธิราชได้ทรงประสาทประสิทธิ์ประดิษฐานเทวบัณฑูร และ เทวบัณฑูรดีและชั่วทุกอย่างไว้สำหรับองค์กษัตราธิราช ผู้ซึ่งได้เสวยราชสมบัติในรัชสีมาอาณาจักรนี้แล้ว พระอินทร์ก็ทรงจัดการราชาภิเษก มีบุตรเทวดาเสนานาคพร้อมด้วยพราหมณ์ปโรหิตพฤทธาจารย์ เห็นว่าท่านฟังจะเห็นว่ามันมีเสนานาคนะครับ คือเมืองกัมพูชาเนี่ยมันเริ่มต้นจากสัตตะกวด ฟังเทศพระพุทธเจ้าได้บุญนะ ก็เลย พวกนาคเอาก็เลยมาช่วยสร้างเมืองให้เพราะนาคเองก็ได้บุญจากการฟังเทศเหมือนกัน นะเพียงแต่ว่า พระพุทธองค์กับพระอานนท์เนี่ยเสด็จมาโปรดสัตว์แถวนี้นะ ก็เลยทำนายว่าถ้าสัตว์ตะกวดจะมาครองเมืองกัมพูชาก็อย่าไว้ใจ <laughs> เพราะสัตว์ตะกวดเป็นสัตว์ที่พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเพราะมันมีลิ้นสองแฉก พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นอันนี้หมายถึงว่า บันทึก ราชพงศาวดารคนเขมรเขาเขียนกันว่าอย่างนั้น ผมไม่มีจุดประสงค์จะมาเสียดสีต่อว่าตำหนิให้เข้าใจว่าคนเขมรเขาคิดถึงตัวเองเป็นแบบในพงศาวดารแล้วเขาก็ไม่เถียงกันนะครับเราก็แค่แปลเป็นไทยแล้วอ่านให้ฟังทางนั้นนะครับ ก็มีบุตรเทวดาเสนานาคพร้อมด้วยพราหมณ์ปโรหิตพฤทธาจารย์เสวากามาตออกยาสามันตราช จัดตั้งขบวนช้างม้าเป็นพยุหยาตราพร้อมด้วยมหรสพครบเครื่องสิ้นเสร็จแล้ว ก็แห่แหนนองเนืองทั้งทางบกทางน้ำดูพิรึกมหิมาเป็นโกลามหาอัศจรรย์ยิ่งนัก เมื่อพระเกศมาลาก็ทรงเครื่อง เมื่อนั้นพระเกศมาลาก็ทรงเครื่องอารามเรืองรจนา ทรงสังวานเพชรอลงกาอย่างมหากษัตริย์เจ้า ครั้นทรงเครื่องเสร็จก็เสด็จขึ้นประทับ บนราชยานอันโอฬารด้วยบุษบก บรรดามนตรีมุกใหญ่น้อยพร้อมกันคอยถวายบังคมขอถวายตนเป็นข้าแล้วสมเด็จมัคควานทรงหลั่งอุทกธารา มุรธาภิเษกโสรสสงแลสะพระเกศา แล้วทรง พระมงกุฎอันอลงกา แล้วประทานเครื่องกกุธภัณฑ์ทรงพระนารายณ์ทรงพระขัน แล้วจารึกบนแผ่นสุวรรณพระบรมนามาภิไธยว่าพระบาทสมเด็จพระเกตมาลา มหาจักรพรรดิราชเป็นพระนารายณ์เจษฎากษัตราอิศวรบรมบพิตรสถิตณกรุงกัมพูชาธิบดีสิริยโสธรปวรอินทปรัต กุรุรัตราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศวิเศษสุนทรอมรวิมานอวตารประสิทธิประเสริฐ จึงได้นามพระนครเป็นอินทปัต เป็นนามพระนครเป็น อินทปรัตตบุรีโดยเหตุที่พระอินทร์ได้เสด็จลงมา แล้วสมเด็จพระอมรินทราทรงเสกพระคาถา7คาบปลุกพระขันชัยให้มีเดชานุภาพอาจปราบศัตรูได้ทั้ง10ทิศ ให้มีฤทธิ์ดังจิตคิดปรารถนาแล้วสมเด็จพระอินทรามีเทวบัญชาให้เวสุกรรมเทวบุตรผู้มีวุฒิเป็นนายช่างจัดสร้างปราสาทหินถวายแด่พระบรมบพิตรอิสราชเป็นเจ้า เอาแบบอย่างที่วิมานมีนามว่าธรรมสกศาลาแล้วสมเด็จพระอินทราให้สร้างพระโคบรรจุพระไตรปิฎกในท้องนั้นเสด็จประดิษฐานเป็นนิมิตสำหรับพระราชธานีมีอยู่มากแห่ง แล้วสมเด็จอินทราพร้อมด้วยเทวบุตรเทวดาก็อำลากลับคืนไปสู่สวรรค์เทวโลก คือตอนสร้างเมืองกัมพูชานี่ เทวดาฟ้าดินลงมาช่วยกันเฉลิมฉลองอุตลุดเลยแล้วก็กลับสวรรค์ไปแล้ว ฝ่ายสมเด็จพระบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัว ก็ดำรัสสั่งให้ยกพระเมรุมาตรถวายพระเพลิงสมเด็จพระปิตุราชตามพระราชประเพณีอันพระคาถาที่สำหรับพระขันรัตนมงคลนั้นมีอยู่ในมือพราหมณ์เป็นผู้รักษาและพระองค์ยกพระทวดีพระชนนี ถวายพระนามเป็นสมเด็จพระมารดาเจ้าพระทวดีบรมบพิตรพระราชชนนีแบบธรรมเนียมนี้จึงเป็นเยี่ยงอย่างติดต่อกันมาจนกาลปัจจุบัน ส่วนนายงานที่ว่าเป็นเวสุกรรมคือเป็นคนคุมการก่อสร้างนะครับตอนแรกก็เป็นเด็กมาทักว่าอนงก็เดี๋ยวตกอนงก็ทำไม่ได้นะครับ ก็กลับมาถึงส่วนนายงานที่ว่าเป็นเวสุกรรมนั้น เมื่อได้รับเทวบัญชาของสมเด็จพระอินทราชาธิราชแล้วก็ไปเที่ยวตรวจเลือกหาทำเลพื้นที่ได้พบชัยภูมิที่ดีอยู่แห่งหนึ่ง พอสมควรจะสร้างเป็นพระราชวังกับปรางปราสาท และเรือนหลวงสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์กับที่อยู่ของเสนาบดีทั้งห้าแล้วก็ลงมือสร้างพระนครโดยรอบพระราชวัง ทำเป็นกำแพงล้วนแล้วไปด้วยหินประกอบด้วยป้อมปราการคูค่ายมีอยู่ทุกด้านดูใหญ่โตระโหฐานสะอาดสะอ้านกว้างขวางแต่ละข้างก็ยาวยืดคิดนับ ทางด้านยาวได้ถึง100เส้นเศษทางด้านสกัด80เส้นมีเศษ แล้วสร้างเป็นโรงทิมแถวล้วนแล้วไปด้วยหินทำสลับซับซ้อนเป็นตอนๆมีหลายชั้น ประตูเข้ากำแพงขันทำยอดจตุรมุขเป็นพรหมพักตร์ ผสมสลักเป็นลวดลายต่างๆนานาแล้วขุดเป็นสะสงคงคาทั้งสวนบุปผาราชอุทยานอันตรการด้วยรูปมนุษย์และรูปสัตว์ มีสารพัดทุกอย่างชั้นนอกปูลาดด้วยศิลาชั้นในดูงามตาปูลาดด้วยตะกัวมีอยู่ทั่วทุกลานในพระราชวังแล้วดำรัสสั่งให้สร้างพระราชมณเฑียรอันเดียรดาษไปด้วยตำหนักเป็นหลายที่ ครั้นถึงฤกษ์ดีมงคลการก็เสด็จขึ้นผ่านปัญจมหาปราสาท7ชั้นดูงามสะอาดสิริวิลาสด้วยยอดปรางทั้ง5สูงเยี่ยมใหญ่ยิ่ง อันเพลิดพริ้งรจนาล้วนแล้วด้วยศิลาสลักตามฝาเป็นกนกลายต่างๆเป็นกนกยกลายต่างๆนี่เป็นสำนวนไทยที่แปลจากภาษาเขมรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสำนวนแบบไทยแหละโอ้โหวิริสมาหลางามมหึมายิ่งใหญ่ตระการตาเขมรรุ่งเรืองจริงนะในยุคแรกนู้น หลายฉากหลายชั้นวิไลพันโสภามีโคมแก้วระยะรจนาด้วยเงินทองปิดสุวรรณอันเรืองรองทุกๆห้องในปราสาทตัดให้แผ่ มาสดาด ลวดลายบนหลังคาเฉิดฉายยอดมณฑปทุกปลายยอดปรางสูงสุดสวมแก้วใหญ่อันงามงดรัศมีสีสดสวยสมสง่ายิ่งเมื่อพิจดูจริงๆก็เหมือนดังทิพยวิมานมาศ เป็นวิมานทองคำทิพย์เลยนะครับ ครั้นถึงฤกษ์งามยามดีโปรดให้ตั้งพิธีขึ้นปราสาทจัดกระบวนพยุหยาตราพร้อมด้วยเสนาโยธามาศและพระสนมนางนาฏราชบริพารน้อยใหญ่แห่แหนพระองค์ ออกไปจากปราสาทหินองค์น้อยเป็นการเรียบร้อยบรรลุถึงพระราชวังองค์ใหญ่ แล้วมีพิธีขึ้น พระมณเฑียรสถานพระราชทานนามว่าพระที่นั่งธรรมสภา ศาลาราชามหาปราสาท พระองค์ได้เสวยราชในกรุงกัมพูชาอาณาจักรอันรุ่งเรืองบรรดาไพร่บ้านพลเมืองก็ได้อยู่เป็นสุขบริบูรณ์ทั่วมุกไปด้วยโภคทรัพย์แม้จะนับก็มีจำนวนเกินด้วยความเจริญแห่งการกสิกรรมและพาณิชยกรรมแห่งชนทั้งหลาย เช่นการค้าขายแลกเปลี่ยนสิ่งของกับเงินทองก็คล่องสะดวกบรรดาอาณาประชาราษฎร์ก็ไม่อาจรู้สึกที่จะนึกเบียดเบียนให้เป็นเสี้ยนหนามซึ่งกันและกันโจรผู้ร้ายอุกฉกรรจ์ก็ไม่มีแม้แต่สักรายถึงสิ่งของตกหายหรือหลงลืมไว้ก็ได้ของคืนแทบทุกครา ปวงประชามีแต่หน้าชื่นเบิกบานพากันสำราญด้วยการกีฬาที่รื่นเริงมีแต่ความบันเทิงเป็นผาสุกทุกตัวคน ท่านผู้ฟังเมื่ออ่านราชพงศาวดารกรุงกัมพูชามาตอนนี้แม้ว่าจะเป็นพงศาวดารเล่าจากความจำหรือเล่าจากจินตนาการจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่มีพื้นฐานของ ความจริงในแง่ที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเขมรสั่งให้เขียนนะครับ ในสมัยก่อนโน้นสมัยโบราณ เขียนแล้วก็เป็นตามนี้ครับแล้วเราก็ไปใช้จินตนาการเอาเองว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงแล้วก็ ผมสรุปก่อนที่จะจบอีก <laughs> อาจจะอีก 2-3 ตอนนะครับถ้าไม่มีเรื่องอื่นมาแทรกเนี่ย ก็คือว่ากัมพูชารุ่งเรือง เมืองไทยก็เป็นเมืองขึ้นของกัมพูชาเป็นเมืองที่ต้องถวายปลาสลิดกับน้ำจากทะเลชุบศรน่ะ แล้วมันกลับไปกลับมากัมพูชาเชื่อถือไม่ได้อย่างที่เราเข้าใจนะครับประเทศเขาก็ตกต่ำอย่างทุกวันนี้ จะเทียบกับไทยเนี่ยในแง่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจวิธีคิดเทคโนโลยีเราก็ไม่ได้สุดยอดอะไรในเอเชียหรอกครับแต่เราก็พอไปได้ ก็ยังดีกว่าเขมรไม่รู้กี่เท่ามันทำไมยังเป็นอย่างนั้นล่ะนะในเมื่อเขมรเคยรุ่งเรืองสุดๆอาณาจักรเขมรโบราณ ปางนั้นพระเกียรติยศในพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวก็ ระบือ ลือเรื่องไปทั่วทิศสานุทิศ บรรดามหาชนทั่วทุกประเทศก็พากันนำเครื่องราชบรรณาการมาถวายขอเป็นข้าพึ่งพระบารมีโพธิสมภาร ส่วนกษัตริย์ที่ครองประเทศใหญ่ๆก็แต่งราชทูตพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการ จำทูลพระราชสารขอเจริญทางพระราชไมตรี ขณะนั้นกษัตริย์เมืองจีนได้ทราบข่าวก็มีความโสมนัสยินดี อยากจะผูกสัมพันธมิตรไมตรีด้วย จึงแต่งตั้งราชทูตให้นำพระราชสารพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการมาถวาย เมื่อราชทูตมาถึงเสนาบดีก็ได้นำเฝ้าและถวายเครื่องราชบรรณาการพร้อมด้วยราชสารซึ่งมีข้อความว่า พระเจ้ากรุงจีนมีความยินดีขอผูกสัมพันธไมตรีกับพระเจ้ากรุงกัมพูชาให้ติดต่อกันดังหนึ่งสะพานเพื่อข้ามไปมา ด้วยเกรงว่าถ้ามีศัตรูมาหักหานเมื่อใดจะได้เป็นที่พึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน ข้อความนี้ประดิษฐานเป็นสัญญาซึ่งยอมรับรองว่าเห็นชอบด้วย กันแล้วนะครับ พระเจ้ากรุงกัมพูชาจึงมี MOU ตอบ <laughs> อันนี้ผมพูดเองนะครับพระเจ้ากรุงกัมพูชาก็มีพระราชสารตอบโดยกล่าวข้อความตามสมควรพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการแล้วดำรัสสั่งให้พนักงานพาราชทูตจีนไปชมปราสาทราชวังที่สร้างด้วยหินและปิดด้วยทอง หลังคาเครื่องบนมียอดมณฑปเป็นต้นก็แผ่ทองคำหุ้มเคลือบพระราชทูตจีนได้เห็นสิ้นทุกอย่างแล้วก็กลับคืนไปเฝ้ากราบทูลพระเจ้ากรุงจีนให้ทรงทราบทุกประการพระเจ้ากรุงจีนก็มี พระทัยปราโมทยินดีที่ ทั้งที่ได้รับพระราชสารตอบพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการด้วยคือจะเห็นว่า ต่างฝ่ายต่างตอบแทนนะ เขมรยิ่งใหญ่จีนต้องเข้าเฝ้านะครับถวาย ก็ไม่ถึงก็จะเป็นเมืองขึ้นก็ถวาย เครื่องราชบรรณาการแล้วราชสารจากกรุงจีนกัมพูชาก็ถวายเครื่องราชบรรณาการตอบกลับไปเอาเป็นว่ามาสู่ฮกกัมพูชาอย่างมากเลย ในบรรดาหนังสือพระราชสารซึ่งมีโต้ตอบไปมาเวลานั้นต่อมาได้คัดสำเนาเก็บรักษาไว้จนการบัดนี้แล้วฝรั่งเศสได้แปลออกเป็นหนังสือภาษาฝรั่งเศสแล้วตีพิมพ์ไว้ยังมีอยู่จนทุกวันนี้เห็นไหมครับมีนะ ในขณะนั้นสมเด็จพระบรมบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวคือพระเจ้าแผ่นดินของกัมพูชาดำรัสให้สำรวจเขตแดนที่ติดต่อกับเขตประเทศใกล้เคียงมาแล้วครับแผนที่1:200,000 ยังไม่มาแต่ว่าประมาณนั้นแหละกำลังคืบคลานเข้ามา ก็พระเจ้าแผ่นดินเขมรให้สำรวจเขตแดนที่ติดต่อกับเขตของประเทศที่ใกล้เคียงเพื่อให้ทราบอาณาเขตในขอบขันธเสมาอาณาจักรของพระองค์ว่ามีจดถึงเพียงไหน คือที่ตะวันออกถึงเมืองบาเรียอาณาเขตจดทะเลบาแตงคือข้างตะวันออกเป็นอาณาเขตของยวนและข้างตะวันตกเป็นอาณาเขตของเขมรมีรูปพระนารายณ์ปั้นด้วยหินจารึกอักษรเขมรไว้เป็นหลัก ทิศใต้อาณาเขตเขมรจดถึงฝั่งทะเล ไม่ใช่เกาะกูดนะ <laughs> อันนี้เป็นขอบเขตเขมรสมัยโบราณนะครับตะวันออกก็จดยวนแหละทางใต้จดทะเลตะวันตกถึงเมืองปราจินก็คือไทยสยามในยุคนั้นเมืองปราจีนบุรีนี่แหละปัจจุบัน เป็นอาณาเขตของเขมรติดข้างติดตะวันทิศตะวันตกเป็นเขตของไทยนะฮะ ทิศข้างเหนือขึ้นไปตามสันเขาดงรัก15วัน ไปถึงสตึงสนาม ขษัตริย์ หรือแม่น้ำสนามทราย ข้างใต้เป็นอาณาเขตของเขมรข้างเหนือเป็นอาณาเขตของลาว ในสมัยนั้นกรุงกัมพูชาธิบดีเป็นประเทศเอกราชมีหัวเมืองเอกโทตรีจัตวา ขึ้นเป็นหลายหัวเมืองแต่เมืองใหญ่ๆซึ่งเป็นนครมีเจ้ากุรุราชครองเมืองเป็นเมืองขึ้นก็มี5นคร และเมืองไทยก็เป็นหัวเมืองประเทศราชด้วย จำไว้นะพี่น้องไทย เราเป็นประเทศราชเขามาก่อนนะ ตามราชพงศาวดารและเมืองไทยก็เป็นหัวเมืองประเทศราชด้วย เวลานั้นเมืองไทยเดิม ตั้ง กรุงอยู่ที่สุโขทัยเป็นเมืองหลวง และมีนครต่างๆอีกคือ1สวรรคโลก 2กัมโพชนคร3บริบูรณ์นคร4หริภุญชัยนคร5พระพิษณุโลกนคร รวมทั้ง 5-6 เมืองนี้เป็นเมืองไทยเดิม กัมโพชนครก็ใช่นะ ส่วนเมืองจันเตรกจันตรัง ซึ่งกษัตริย์จามเป็นเจ้าของเมืองหนึ่งและเมืองศรีสัตนาคณหุตหนึ่งเป็นมิตรไมตรี3 ปีนำเครื่องราชบรรณาการมาถวายครั้งหนึ่งนั่นคือลาวนะครับ ลุพระพุทธศักราชปี620พระบาทสมเด็จพระเกศมาลาเจ้าทรงราชได้20พรรษา คือพุทธศักราช620เนี่ยครับยังไม่ถึงสุโขทัยนะสมัยสุโขทัยจริงๆที่เรานับกันเป็นเมือง สุโขทัยเริ่มต้นอาณาจักรสุโขทัยอย่างเป็นทางการในพ.ศ. 1792 ถึง 1987 นะครับพ.ศ. นะครับพุทธศักราชแต่ว่าตอนนี้เราพูดในพงศาวดารเขมรเนี่ย ราชพงศาวดารแห่งกรุงกัมพูชาเนี่ยปี690 พ.ศ. 690 มันพันกว่าปีก่อนสุโขทัยอ่ะนะครับผมก็ไม่รู้เลยผมก็อ่านและคำนวณบวกลบตามนี้นะครับมันพงศาวดาร จริงบ้างไม่จริงบ้างหรือจริงนิดนึงนะนอกนั้นไม่จริงหรือว่ายังไงก็จินตนาการของคนเขมรเขา บรรดาพระราชวงศานุวงศ์องค์อัครเสนาข้าราชการน้อยใหญ่ตลอดถึงประชาชนทุกท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกตัวคนในปีพ.ศ. 620 พระมหากษัตริย์ก็ครองราชย์โดยทรงผาสุกสนุกสำราญ ไม่ได้ทรงคิดถึงราชกิจราชการเอาแล้วไง ทรงหลงมัวสำราญและเพลิดเพลินด้วยพระสนมสริงคาร มั่วผู้หญิงอะ <laughs> กษัตริย์เขมรในยุคนั้นซึ่งขับกล่อมบำเรออยู่ใต้พระราชยุคล ครั้งนั้นมีพระสนมองค์หนึ่งได้ลอบใส่มนต์วิชาการเพื่อให้พระองค์ทรงพระสิเนหา ครั้นพระองค์ถูกคาถาอาคมดังนั้นก็ไม่ทรงสบายจะประทับอยู่ให้เป็นสุขดังการก่อนหาได้ไหม เมื่อมีเหตุวิปริตขึ้นดังนี้บรรดาอาณาประชาราษฎรก็เดือดร้อนอาดูรบ้านเมืองที่เคยบริบูรณ์ก็กลับอัตคัดลงเกิดการโกลาหลเดือดร้อนกันขึ้นในปีนั้น ฝ่ายสมเด็จพระอมรินทราธิราชทรงเล็งทิพจักษุเห็นสมเด็จพระเกศมาลาถูกวิชามนต์เสน่ห์จะเสียพระจริตเป็นแน่จึงสมเด็จพระอินทรานิมนต์พระขีณาสพหนึ่งองค์พระพรหมทั้งสามองค์ให้เสด็จมาสู่กรุงกัมพูชาธานีแล้วให้พระอรหันตากับพระมหาพรหมสวดเจริญพระทิพมนต์สะเดาะพระเคราะห์ด้วยคุณพระรัตนตรัย และมนต์พรหมวิชาสมเด็จพระเกศมาลาก็หายหลงลืมพระสติเป็นปกติดังกล่าว พระอรหันตาพระมหาพรหมกับสมเด็จพระอินทราก็ทรงกรุณาให้เทวโอวาทต่างๆเสร็จแล้วให้จัดการราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องกษัตริย์ ขัตติยาจัดเป็นขบวนพระวิหารราตราครบถ้วนทุกสิ่ง ก็คือกษัตริย์เขมรหลงในผู้หญิงอ่ะถูกมนต์เสกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลย แย่อยู่พักหนึ่งพระอินทร์เทวดาก็มาโปรดมาสอนกลับตัวใหม่แล้วก็ราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เสด็จทรงพระนารายณ์ทรงพระขันทรงพระนามพระบาทสมเด็จพระ อารัตต พระอารัตตพลพาหะโลพระเกตมาลาจักรพรรดิราชอิสวระหรืออิศวรมหาเอกราชเป็นพระบรมนาถพระบาทบรมบพิตรเป็นเจ้าชีวิตเหนือเกล้าเป็นมงกุฎในกรุงกัมพูชาธิบดี สิริยโสธรบวรอินทปรัตกุรุรัฐราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศวิเศษมหาสุนทรจึงพระขีณาสพจัดตั้งคณะสงฆ์ขึ้น7คณะมีพระสุคนธาธิบดีเถระเป็นคณาธิบดีพระพรหมจัดตั้งตำแหน่งปโรหิต7ตำแหน่งพระธรรมรัตน์เป็นประธานธิบดีพระอินทร์ทรงเนรมิตเป็นพราหมณ์ผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ว่าต่อไปต่อเนื่องกันมาจนเจริญรุ่งเรืองใหม่อีกทีหนึ่งครับจนปัจจุบัน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะอ่านต่อนะครับสัปดาห์คือจะอ่านผมจะอ่านต่อไปจนถึงประเทศไทยเป็นเอกราชสยามเป็นเอกราชไม่เป็นเมืองขึ้นของเขมรแล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าว่างๆยังไม่รบกันใหม่ก็จะเอากลับมาอ่านอีกทีจุดมุ่งหมายก็คืออย่างนี้ครับเพื่อที่จะ ให้เราเห็นประวัติศาสตร์ ที่เป็น ราชพงศาวดารของเขมรเขาเขียนเอง เขาคิดถึงความยิ่งใหญ่ของเขา แล้วก็คิดถึงความตกต่ำของเขาด้วย ปัญหาคือว่าคนเขมรปัจจุบัน จะเข้าใจหรือไม่ว่าประเทศตัวเองกำลังตกต่ำ ทั้งที่เคยยิ่งใหญ่ สยามกำลังรุ่งเรืองกว่า ในยุคอดีตที่เคยเป็นเมืองขึ้นห่างๆนะครับอย่างที่บอกต้องไป ถวายเครื่องราชบรรณาการให้แก่กรุงกัมพูชาก็จะเป็นปลาสลิดจากลพบุรี จากเมืองละโวแล้วก็น้ำบริสุทธิ์ ไม่ได้บรรจุขวดไม่รู้ไปยังไงนะครับ <laughs> จากทะเลชุบศร นั่นต้องส่งให้เขมรเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเอาละครับขณะนี้หมดเวลาของรายการในบริบทของกับผมสมเกียรติอ่อนวิมลแล้วนะครับ ขอลาไปก่อน รายการนี้ขึ้น YouTube ตอน 6 โมงเช้าวันศุกร์แล้วก็อยู่ใน YouTube ตลอดไปนะครับ แล้วก็วันศุกร์ถัดมาก็จะวันศุกร์ทุกวันศุกร์จะขึ้นเนื้อหาใหม่ ตอน 6 โมงเช้าวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีจากกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลและ 96.5 อสมทครับสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ